คือคุณนันทนา คุณนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสวพันธุ์ใหม่ก็ออกมาแถลงคัดค้านการปรับปรุงรัฐสภาครั้งนี้ ตัวคุณนันทนาเองก็จะมีคำอย่างเช่น ชำรุดทรุดโทรมน้ำรั่วน้ำฝนน้ำแอร์ฝ้าถล่มไม่มีงบจัดการ รัฐสภาพิศวงต้องเชื่อมจิตไปหาห้องต่างๆหาห้องยังไม่มีป้ายงบทำป้ายยังไม่มีแต่คิดจะปรับปรุง ศาลาแก้วไม่เคยมีใครใช้งานเลยมันเหมาะกับการเอาไปตากปลาหมอคางดำ ฉากหลังบัลลังก์ประธานสภาหนึ่งร้อยสามสิบสามล้าน ไม่เข้าใจเลยว่าเราทำจิตรกรรมฝาผนังงดงามระหว่างที่เราประชุมพิจารณาความเดือดร้อนของประชาชนไปเพื่ออะไร
รัฐสภาแห่งนี้เป็นรัฐสภาพิศวงค่ะ ป้ายบอกทางไม่มี ต้องใช้เชื่อมจิตไปตามห้องต่างๆเอง เวลาประชุมน้ำรั่ว มันเป็นทั้งน้ำฝน มันเป็นทั้งน้ำแอร์ แล้วก็ฝ้าเพดานถล่ม เห็นอยู่เป็นประจำ ศาลาแก้ว ซึ่งไม่เคยมีใครใช้ เหมาะแก่การตากปลาหมอคางดำแดดเดียวเป็นอย่างยิ่ง เสนอติดแอร์มา ค่าไฟสภาปัจจุบันนี้เดือนละ สิบสองถึงสิบสาม ล้าน จะพุ่งขึ้นเป็นเดือนละ สามสิบ ล้าน เพราะว่าเรากำลัง
อีกสักท่านหนึ่งครับคุณพรชัยวิทยาเลิศพันธ์สมาชิกวุฒิสภาบอกว่า ห้องน้ำผู้ชายชั้น บี หนึ่ง มีห้าห้องใช้ไม่ได้เลยสักห้องล่าสุดขึ้นป้ายแล้วนะห้ามเข้าส้วมเป็นอันขาดน้ำไม่มี
เนี่ยครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดห้าห้องเนี่ยชำรุหมดเลยชำรุดหมดเลยนะครับงดใช้ชั่วคราวหมดเลยแล้วป้ายที่เอามาแปะเนี่ยก็เป็นป้ายที่เขียนด้วยลายมือด้วยนะครับครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าเขียนด้วยลายมือผมเข้าใจว่าเป็นลายมือแม่บ้านนะครับว่าห้ามเข้าส้วมเป็นอันขาดน้ำไม่มีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากในฐานะรัฐสภา สองหมื่นสองพัน ล้านนะครับแต่ว่าห้องส้วมเนี่ยไม่สามารถใช้ได้เลยแม้แต่ห้องเดียว ณ ขณะนี้ฝั่งวุฒิสภาโรงอาหารของเรากระจอกงอกง่อยมากครับมีที่นั่งไม่ถึงหนึ่งร้อยที่นั่งนะครับในขณะที่เฉพาะพนักงานของวุฒิสภาเนี่ยก็หลายร้อยคนอาจจะถึงพันคนในวันพุธวันพฤหัสที่ทางสวไม่มีการประชุมสภาเนี่ยเราก็ต้องลงไปทานอาหารที่ห้องอาหารกันแต่มีที่นั่งไม่ถึงร้อยเนี่ยคิดยังไง
งบบริหารจัดการยังไม่มี ดันคิดจะปรับปรุง
ฟัง